บึงพนมบอบ แห่งนี้ เป็นบึงขนาดใหญ่ที่มีมาแต่โบราณโบราณ แล้วก็มีพื้นที่หลายร้อยไร่ แต่ก่อนก็จะมีกุ้งหอยปูปลามากมาย รอบๆบึงก็จะมีต้นไม้ใหญ่ เป็นที่พักของช้างม้าวัวควายของคนสมัยโบราณ เป็นบึงที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของบ้านมาบแฟบบ้าน บึงน้อยและแหลมทองสามหมู่บ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน เมื่อประมาณปี 2561 กอรมนพิจิตรก็ได้เข้ามา สนับสนุนให้ใช้พื้นที่ตรงนี้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ก็ได้มา จัดตั้ง หอกระจายน้ำเพื่อการเกษตรรอบๆบึง แล้วก็ ส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์เพื่อให้ สมาชิกได้นำไป ใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือน แล้วก็เมื่อ ปี 2565 นี้ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีที่สมาชิกกลุ่มเนินปอของเรา นะครับ ได้รับการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยนเรศวร ให้เข้า ร่วมโครงการ U2T หรือ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับ ซึ่งสมาชิกเนินปอของเราวันนี้ก็มากันครบถ้วน ทั้ง 5 ท่าน ท่านแรกขอแนะนำคุณลุงสมหวัง ใจกว้าง
สวัสดีครับ
ท่านที่สองคุณนพรัตน์สุขเรือง
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สามคุณ อัมพรชมยง ท่านที่สี่คุณ คณิตสุเข และท่านที่ห้าคุณจรูน
คุณอะไร
จันมณี
จันมณี
สวัสดีค่ะ
ต้อง ครับ ก็ ตั้งแต่เราเริ่มโครงการมาก็ได้รับ การพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ผลผลิตขึ้นมาพอสมควร ผลผลิตที่เราได้มาก็จะขอให้คุณคณิตสุเขได้นำเสนอว่าเรามีอะไรบ้าง
ผลิตที่บึงพนมบอบที่กลุ่มของเราได้ทำมาก็จะมีข้าวหางงอก แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ แล้วก็ปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็จะมีทำก้อนเห็ดแล้วแปรรูปเป็น แหนมเห็ด แล้วก็เป็นข้าวเกรียบเห็ดค่ะ
ส่วนผลผลิต ที่ได้ ช่องทางการจำหน่าย คือบริโภคในครัวเรือน และขายเห็ด นัดตามนัดในชุมชน ตลาดนัดเนินปอ ตลาดนัดหนองสโหน จะพยายามฝึกการขายออนไลน์ เพื่อเพิ่มรายได้ ให้แก่สมาชิก และต่อยอด